สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามนะครับ ช่องเกษตรอีสานเนาะ นี่ก็ทำเป็นวันที่สามแล้วครับ วันที่สี่ ทำความสะอาดสวนไผ่นะครับ ก็ ก็จะเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงหมูเป็นรายได้เสริม ก็ ผมเน้นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือ ผมจะบ่ลงทุนนะครับบ่ลงทุนหลายเนาะ กิ่งไผ่ที่ผมตัดแล้วผมก็ไปสะไว้สะไว้ตามขอบรั้วนะครับนี่ ยาวไปถึงนู้นครับ ประมาณสองไร่ ส่วนต้นไผ่ผมก็เตรียมทำคอกหมูนะครับเนี่ย กิ่งเล็กกิ่งน้อยผมเอาไว้นะครับ ผลประโยชน์ของไผ่นี่มีมากมายนะครับ ถ้าเราเอาทิ้งก็เสียดายเนาะนี่ก็ตัดออกให้มันเหลือสักสามต้นสี่ต้นแบบนี้ครับ นี่เนาะ ก็ว่าทำคอกหมู ใต้ร่มเงาไผ่เลยครับผม กับอัปเดตให้เพื่อนได้ดูกันครับผมวันที่สามแล้วครับเอาวันที่สี่ ก็เหลือครึ่งนึงครับเหลือฝั่งทางนู้นครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็ผมว่าจะทำข้อมูลตรงนี้ครับ <coughs> ไฟนี่ผมไม่ออกนะครับ ผมก็จะปูไว้ เอาหมูมาเลี้ยงบนนี้เลยครับ ผมแบบ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับว่าผม ตอนนี้ยังไม่ได้ลงทุนอะไรสักบาทเลยครับผมลงตะแลงเฉยๆกับ วัสดุที่เรามีอยู่เนาะนี่ครับก็อัปเดตมาให้เพื่อนได้ดูกัน เดี๋ยวฟังทั้งหมดครับเป็นป่าหญ้าคาครับผมก็ยังไม่ได้เฮ็ดความสะอาดเนาะวันนี้ผมก็กวาดกวาดไว้ บ่บาดาลผมอยู่นี่ครับผม ก็ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจทางด้าน Facebook ด้านไลน์ทางด้านช่อง YouTube ช่องเกษตรช่องเกษตรอีสานนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะได้นำมาฝากเพื่อนมีประโยชน์กับเพื่อนเกษตรกรแน่นอนนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ